กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Vintage Hit Song ครับ
ครับ
ครับในการกราบไหว้บูชาพระพิฆเนศนั้นเนี่ยยังมีความเชื่ออีกว่าองค์รูปปั้นของพระพิฆเนศเองเนี่ยมีหลายปาง ซึ่งแต่ละปางนั้นก็จะใช้การกราบไหว้บูชาของแต่ละสายอาชีพที่แตกต่างกัน โดยการจัดเตรียมของไหว้บูชานะครับ ก็ดอกไม้ กุหลาบ ดาวเรือง หรือว่าพวงมาลัยธูปหรือกำยานเทียน น้ำสะอาดนมสด ซึ่งควรเป็นนมรสจืดที่ไม่ได้มีการดัดแปลงรสชาติ ผลไม้เนี่ยก็อย่างเช่น กล้วย อ้อย มะพร้าวอ่อน ขนมหวาน ที่ไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ หรือว่าขนมโมทกะ อ่า การไหว้บูชาจัดวางของเสวยทั้งหมดที่ได้มาเตรียมไว้เนี่ย ไว้บริเวณด้านหน้าเทวรูป หรือว่ารูปบูชา นำดอกไม้วางไว้ด้านหน้า หากเป็นพวงมาลัยสามารถนำไปคล้องที่พระกรของเทวรูปได้ จุดธูปหรือกำยานและเทียนพนมมือ ทำจิตให้สงบ จากนั้นเนี่ยกล่าวบทสวดพระพิฆเนศนะฮะ โอมศรีคเนสายะนะมะหา โดยสวดหนึ่งจบ สามจบ ห้าจบ หรือว่าเก้าจบ ตามความสะดวกนะฮะทั้งนี้สามารถใช้บทสวดใดก็ได้หนึ่งบท
อืม
หรืออาจจะหลายบทก็ได้เช่นกัน ขอพรตามความประสงค์นะฮะ โดยกล่าวคำว่าโอม สารติ สารติ สารติ
อืม
นะฮะ เมื่อธูปหรือว่ากำยานหมดดอกเนี่ย ให้ลาของถวายไม่ควรปล่อยทิ้งไว้จนเน่า โดยยกถาดเครื่องสังเวย แตะหน้าผาก แล้วก็กล่าวคำว่าโอม
อืม
อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ทั้งนี้เนี่ยน้ำเปล่าสามารถนำมาแตะที่บริเวณหน้าผาก หรือว่าล้างหน้าเพื่อความเป็นสิริมงคลได้ด้วยนะฮะ นมสดก็หากถวายเป็นกล่องหรือว่าขวดก็นำมาดื่มนะ ผลไม้ของหวานก็นำไปแบ่งกันรับประทานนะ โดยอะไรก็ว่าไปนะ ก็คือเหมือนพอลาเสร็จก็เอามาเอามาทานเอามาแตะเอามาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลก็ประมาณนี้
คือขอได้อยากขออะไรได้อย่างนั้น
อืม
ไปไหม ไปขอกันสักหน่อยไหม
ก็ค่อนข้างน่าสนนะฮะ
อ่ะจะบนด้วยอะไรดี
อืม
ผมบนไว้แล้วนะ
บนไปแล้ว
วิ่งสิบกิโล
อ๋อสิบกิโล
อืมไม่รู้จะวิ่งไหวเปล่า วิ่งด้วยเดินด้วยให้ครบสิบกิโลผมบนไว้ละ
อืม ก็น่าสนนะฮะตรงนี้
อ่าใช่
นะครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่รายการ Vintage Hit Song นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เวลาของทางรายการได้หมดลงแล้ว พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ